สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับสวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันพุธแรม 7 ค่ำเดือน 3 ปีมะโรงวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของคู่จิ้นแบบ Girl Love หรือหญิงรักหญิงนะครับจากผลงานเรื่องเติมคำว่ารักลงในช่องว่างนะครับวันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณโยโกะอภัสราเลิศประเสริฐกับคุณฝ้ายพิรยามาลิซ้อนจัดให้ตามคำแนะนำของ FC ผู้น่ารัก เช่นเคยนะครับ เรามาดูไทม์ไลน์ของทั้งสองคนกันสักนิดหนึ่งนะครับ ความรักไม่มีขีดจำกัดในเรื่องของเพศนะครับปัจจุบันสังคมให้การยอมรับกับความหลากหลายทางเพศมากขึ้นหนึ่งในนั้น มีความรักแบบ Girl Love หรือหญิงรักหญิงที่มีให้เห็นกันอย่างแพร่หลายในชีวิตจริงปัจจุบันนะครับจุดเริ่มต้นของฝ้ายและโยโกะเมื่อค่ายน้องใหม่อย่างนายสตาร์สตูดิโอเห็นแววคว้าเอาฝ้ายพิรยามลิซ้อนวัย 31 ปีนะครับมาประกบคู่กับ นักแสดงรุ่นน้องโยโกะอภัสราเลิศประเสริฐวัย 23 ปีในซีรีส์ Girl Love นะครับผลงานเรื่องเติมคำว่ารักลงในช่องว่างหรือ Blank the Series นะครับและในชีวิตจริงของฝ้ายพิริยาก็ออกมายอมรับจากปากว่าตอนนี้ไม่ได้ชอบผู้ชายแล้วสบายใจกับการได้คบหากับเพศเดียวกันที่ผ่านมาตนก็ชอบ เพศเดียวกันมาตลอดนะครับเคยมีแฟนเป็นผู้ชายเพียงครั้งเดียวนะครับเคยมีเคมีของฝ้ายกับโยโกะคือเป็นความฟินที่ลงตัวนะครับและ character ในซีรีส์จะเป็นรักต่างวัยฝีมือการแสดงของทั้งคู่ก็ทำได้ดีนะครับไม่ค้านสายตาแบบว่าลงตัวสุดๆไปเลยนะครับขอบคุณข้อมูลจากนายเอนเตอร์เทนนะครับเดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของทั้งสองคนกัน คุณโยโกะอภัสราเลิศประเสริฐนะครับเกิดวันที่ 19 กรกฎาคม 2544 นะครับตรงกับวันพฤหัสแรม 14 ค่ำ เดือน 8 นะครับปีมะเส็งนะครับอายุปัจจุบันคือ 23 ปี 7 เดือน ย่าง 24 ปีนะครับ คุณฝ้ายพิรยามลิซ้อนเกิดวันที่ 14 ตุลาคม 2536 นะครับตรงกับวันพฤหัสบดีแรม 14 ค่ำเดือน 10 ปีละกา อายุปัจจุบันคือ 31 ปี 4 เดือนกับ 5 วันย่าง 32 นะครับเดี๋ยวเรามาโฟกัสเรื่องความรักความเป็นคู่ครองกันเลยละกัน คุณโยโกะนั้นเกิดวันพฤหัสคุณฝ้ายเกิดวันพฤหัสนะครับเกิดวันเดียวกันบุคลิกลักษณะความชอบใกล้เคียงกันนะครับเดือนเกิดคุณโยโกะมีดาวอาทิตย์กุมคุณฝ้ายมีดาวอังคารกุมในทางโหราศาสตร์นั้นถือเป็นคู่ศัตรู คู่ศัตรูหมายถึงตัดทอนดวงชะตาให้ต่ำลงความมั่นคงครอบครัวพันธุ คุณโยโกะจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือพันธุนั้นเป็นมนตรีในทางทักษาส่วนข้อเสียพันธุไปกระทบมัชฌิมาหมายถึงความผันผวนไปกระทบหมาโจรในอังควิชาด้วยมีความไม่แน่นอนแฝงอยู่ในนั้นคุณฝ้ายพิริยาจุดนี้ถือว่ามีความเสียหายนะครับด้วยพันธุนั้นไปกระทบหีนะหมายถึงสิ่งที่ไม่เป็นมงคลความไม่สมบูรณ์แฝงอยู่ในการเป็นครอบครัวความมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะ คุณโยโกะจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียเช่นกันนะครับข้อดีคือลาภะนั้นเป็นดาวจันทร์เป็นดาวสุภเคราะห์ส่วนข้อเสียนั้นลาภะนั้นไปกระทบเหมาบาทในอังควิชาทำให้มีความไม่เสถียรนะครับคุณฝ้ายพิริยาจุดนี้ถือว่ามีปัญหานะครับด้วยลาภะนั้นเป็นดาวศุกร์และไปกระทบหินะด้วยหมายถึงความเสียหายความเป็นคู่ครองปัตตนิคุณโยโกะจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีก็คือปัตตนิกระทบทานังคู่นั้นจะเป็นคนมีทรัพย์ปัตตนิกระทบสุภะคู่นั้นจะเป็นคนมีเกียรติหรือมีชื่อเสียงข้อเสียก็คือถือว่าสำคัญเลยนะครับปัตตนินั้นเป็นกาลกินีในพื้นดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะหย่าร้างไม่ว่าจะแต่งกับใคร อย่างเป็นทางการคุณฝ้ายพิริยาจุดนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเช่นเดียวกันนะครับคู่โฉลกจะต้องเป็นคนที่มีอายุมากกว่า ด้วยปัตตนินั้นไปกระทบมาตานะครับข้อเสียคือปัตตนิไปกระทบทาสาในอังควิชามักจะมีปัญหาในเรื่องของความหนักอกหนักใจในการครองคู่อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือลักษณะโง่เฮงด้วยโหงวแก้มที่สูงนะครับใบหน้าเรียวจะมีปัญหาเกี่ยวกับคู่ครองหรือเพศตรงข้ามโดยตรงมองในภาพรวมแล้วพอจะสรุปได้ว่าคู่วันเกิดนั้นต้องถือว่าเป็นเข้ากันได้ดีนะครับลักษณะบุคลิกความชอบใกล้เคียงกันคู่เดือนเกิดนั้นต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีปัญหานะครับด้วยเป็นคู่ศัตรูจะมีความขัดแย้งแฝงอยู่ความมั่นคงคู่และความมั่นคงครอบครัวดูจะมีความเสียหาย พอฟัดพอเหวี่ยงพอๆกันนะครับความเป็นคู่ครองในดวงชะตาของคุณโยโกะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองโดยตรงนะครับโอกาสหย่าร้างในดวงชะตา ของคุณฝ้ายนั้น ภริยานั้นมีปัญหาในการครองคู่ด้วยโงเห้งที่มีลักษณะสวยแต่อาภัพนะครับถึงแม้ว่าในดวงชะตาของทั้งสองคนจะมีโอกาสชอบหรือรักในเพศเดียวกันก็จริงแต่ทว่าในดวงชะตาของทั้งสองคนนั้นมีความขัดแย้งแฝงอยู่ในดวงชะตาหลายจุดนะครับลักษณะโฉลกไม่ต้องกันนะครับถ้าท่านผู้ชมถามว่าคู่นี้เป็นคู่จิ้นกันดีไหมอันนี้ต้องขอตอบว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าถามต่อว่ามีโอกาสเป็นคู่จริงได้ไหมอันนี้ต้องขอตอบว่าเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับท้ายสุดนี้ก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าคู่นี้เหมาะที่จะเป็นคู่จิ้น แต่ว่าไม่เหมาะที่จะเป็นคู่จริง ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีนะครับเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจชะตาจะใช้อยู่ 5 อย่างครับ1คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด2ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง3ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับ4คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและ5คือโทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิต คิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ